ดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกๆคนครับผม นี่จะพามาเบิ่ง ปาล์มครับ ต้นเดียวสุกเจ็ดลายครับเดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งนะครับ จะพาเดินไปดูนะครับ ต้นนั้นครับผม นี่ครับ พาย่างมาเบิ่ง ครับแดงเป็นต้นแล้วครับนี่ แต่ยกล่วงน้ำ ปานเครื่องสอบครับ หกหกหกเจ็ดทลาย หนึ่งสอง เจ็ดก้อนครับผม ตอนนี้ ตามสูงนะครับ ปาล์มก็อยู่ประมาณ12 เมตรครับ โดยประมาณครับผม ส่วนมากนะครับ เจ็ดลายนะครับตอนนี้ นี่ก็ ในนี่ก็ต่อไปก็จะเป็นหน่วยล้นนะครับ